สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Filmment รีวิวนะครับ และภาพยนตร์ที่เราจะนำมารีวิวกันในวันนี้ก็คือ Beetlejuice Beetlejuice สนับสนุนโดยบริษัทยิปฟิล์มจำกัด ซึ่งเพิ่งจะเปิดกล้องถ่ายทำภาพยนตร์เรื่อง Dine ไปเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มีนาคมที่ผ่านมานะครับ แสดงนำโดยอาตู่นพพลโกมารชุน ชาคริตแย้มนาม เชฟประชันวงศ์อุทัยพันธ์ และก็ไอซ์พานุวัฒน์ครับ โดยภาพยนตร์ที่เกี่ยวข้องกับวงการเชฟเรื่องนี้ ถ่ายทำพร้อมกับการหาทุนสนับสนุนไปด้วยนะครับ ซึ่งทุกท่านเนี่ยสามารถร่วมสนับสนุนได้ ด้วยการจ้างบริษัทยิปฟิล์มในการผลิตสื่อชนิดต่างๆครับ ไม่ว่าจะเป็นภาพยนตร์ โฆษณา Presentation หรือกระทั่งมิวสิกวิดีโอก็ได้เหมือนกันครับ ติดต่อได้ทางโซเชียลมีเดียของยิปฟิล์มในช่อง Description เลยนะครับ หลังจากเกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้น จนทำให้ครอบครัวดีสทั้ง สาม ชั่วอายุคนต้องกลับมารวมตัวกันอีกครั้ง ก่อนที่แอสทริดลูกสาวของลิเดีย ได้เผลอไปเปิดประตูสู่โลกหลังความตายโดยที่ไม่ได้ตั้งใจครับ จนทำให้ Beetlejuice กลับมาปรากฏตัวอีกครั้ง นำมาซึ่งการผจญภัยอันแสนโกลาหลจนเกินคาดเดาครับ ว่ากันตามตรงนะครับ ผมกับภาพยนตร์เรื่อง Beetlejuice ภาคแรกเนี่ยไม่ได้มีประสบการณ์ร่วมอะไรด้วยกันเลยครับ เนื่องจากผมเคยรับชมมันเพียงครั้งเดียวเมื่อตอนยังเด็ก ซึ่งด้วยเวลาชีวิตที่มีจำกัดทำให้ผมเนี่ยไม่มีโอกาสได้รับชมภาพยนตร์ภาคแรกซ้ำ และทำได้เพียงแค่หาอ่านในเรื่องย่อของภาพยนตร์ภาคแรก เพื่อจะกระตุ้นความทรงจำของตัวเองเท่านั้นครับ การรับชมภาพยนตร์เรื่องนี้ของผม จึงแทบไม่ต่างอะไรจากผู้ชมที่ไม่เคยดูหนังภาคแรกเลยครับสิ่งเดียวที่ยังดึงดูดความสนใจของผมได้ ก็คือฝีไม้ลายมือและก็เอกลักษณ์อันเฉพาะตัวของทิมเบอร์ตัน ผู้กำกับภาพยนตร์สายดาร์กแฟนตาซีที่มีมุมมองและก็จินตนาการอันยากจะหยั่งถึงครับ โดยเขาได้ให้สัมภาษณ์เอาไว้นะครับว่า Beetlejuice Beetlejuice คือผลงานที่ทำให้เขาเนี่ยกลับมาสนใจภาพยนตร์อีกครั้งหนึ่ง หลังจากที่เจ้าตัวเนี่ยได้รับประสบการณ์ที่ไม่ดีนัก จากการสร้างภาพยนตร์เรื่องก่อนหน้านี้ครับซึ่งมันก็ทำให้เขาเนี่ยเกือบจะ retire ออกจากวงการภาพยนตร์ไปแล้วครับ โดยสิ่งที่เติมพลังให้กับทิมเบอร์ตัน จนเขาเนี่ยกลับมาแสดงวิสัยทัศน์บนจอเงินได้อีกครั้ง คือการได้กลับไปสำรวจความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับตัวละคร ในภาพยนตร์ที่แจ้งเกิดให้กับเขาครับ นอกจากนี้เขายังมีความผูกพันและก็เห็นภาพสะท้อนของตัวเอง อยู่ในตัวละครอย่างลิเดียของ winona ryder อีกด้วยครับ สำหรับฮอลลีวูดในยุคปัจจุบันนะครับ ภาพยนตร์ภาคต่อจากผลงานในอดีตที่ทิ้งระยะห่างกันหลายสิบปีเนี่ยมันมีออกมาให้รับชมกันอยู่เรื่อยๆครับ ซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้วก็มักจะหยิบเอาโครงเรื่องหลักเนี่ยมาปัดฝุ่นใหม่ โดยอ้างอิงหรือว่ายึดติดอยู่กับเนื้อหาเดิมให้น้อยที่สุด เพื่อจะเป็นการเปิดทางสำหรับแฟรนไชส์ใหม่ในยุคปัจจุบันครับ แต่สิ่งนั้นไม่ได้เกิดขึ้นกับภาพยนตร์เรื่อง Beetlejuice Beetlejuice ครับ เพราะมันเล่าเรื่องโดยอาศัยองค์ความรู้จากหนังภาคแรกอยู่พอสมควรครับ ไม่ว่าจะด้วยกลุ่มตัวละคร รวมไปถึงโลกหลังความตายอันเป็นฉากหลังของเรื่อง โดยเส้นเรื่องหลักของภาพยนตร์นั้น โฟกัสอยู่กับสองตัวละครหลักครับ คนแรกก็คือลิเดีย อดีตเด็กนอกคอก ที่จำเป็นต้องหากินกับสิ่งที่เธอเนี่ยไม่อยากจะเป็นครับ คนที่สองก็คือแอสทริดลูกสาวของลิเดีย ซึ่งกำลังเผชิญปัญหาเดียวกับแม่ของเธอเมื่อครั้งยังเป็นวัยรุ่น นั่นก็คือการไม่เป็นส่วนหนึ่งของสังคม และการถูกเลือกปฏิบัติอย่างไม่เป็นธรรมครับ ความสัมพันธ์ของทั้งคู่นั้นแตกร้าว หลังจากพ่อและก็สามีอันเป็นที่รักอย่างริชาร์ดเนี่ยได้จากโลกใบนี้ไปครับ แต่ลิเดียซึ่งสามารถมองเห็นวิญญาณได้นั้น กลับมองไม่เห็นเขาซะอย่างนั้นครับนำมาซึ่งคำถามที่แอสทริดตั้งขึ้นครับว่า จริงๆแล้วแม่ของเธอเนี่ยอาจจะเป็นคนลวงโลก นั่นจึงทำให้เธอเกลียดแม่ของตัวเอง เนื่องจากการหากินกับเรื่องเหนือธรรมชาติ เหมือนที่ครั้งหนึ่งลิเดียเองเนี่ยก็เคยรู้สึกแบบเดียวกันกับพ่อและก็แม่เลี้ยงของตัวเธอเองครับ การเดินทางผจญภัยไปยังดินแดนต่างๆของเรื่อง ล้วนเกิดขึ้นเพื่อจะเป็นบททดสอบทางความสัมพันธ์ให้กับทั้งสองตัวละครนี้ทั้งสิ้นครับ ภาพยนตร์ไม่ได้นำเสนอเฉพาะเส้นทางการผจญภัยของสองแม่ลูกคู่นี้เท่านั้นนะครับ หากแต่ตัวหนังเนี่ยยังเต็มไปด้วยเส้นเรื่องรองอีกมากมายครับ ทั้งเรื่องราวของเดโลเรส อดีตคนรักของ Beetlejuice ที่กลับมาเพื่อทวงแค้น และกลืนกินวิญญาณของสามีตัวเองครับ รวมถึงเรื่องราวการพยายามกลับสู่โลกคนเป็นอีกครั้งหนึ่งของ Beetlejuice ซึ่งจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อเขาเนี่ยต้องแต่งงานกับลิเดียเท่านั้นครับ ความวุ่นวายดังกล่าวมันก็ไปผูกติดกับความสัมพันธ์ระหว่างลิเดียกับรอรี่ โปรดิวเซอร์รายการโทรทัศน์ที่อยากจะแต่งงานกับลิเดีย เพราะเชื่อว่าเธอเนี่ยคือความรักที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของเขาครับ นอกจากนี้ยังมีเรื่องราวของตัวละครใหม่อย่างแอสทริดที่กำลังเข้าสู่วัยแรกแย้ม และกำลังพบรักกับเด็กหนุ่มที่ชื่อว่าเจเรมี่ รวมถึงเรื่องราวของดีเลียที่กำลังจัดการกับความเศร้าของตัวเธอเอง หลังจากสูญเสียสามีไปอย่างไม่มีวันกลับครับ และก็เรื่องราวของวูฟแจ็กสันอดีตนักแสดงชื่อดังที่เสียชีวิตจากการแสดงฉากแอคชั่น ซึ่งยังคงอิงกับบทบาท จนได้กลายมาเป็นตำรวจยอดนักสืบในโลกหลังความตายครับ ซึ่งตัวละครนี้เนี่ยเป็นผู้ตามไขคดีของ Beetlejuice และก็เดโลเรส แม้จะเต็มไปด้วยเส้นเรื่องที่น่าสนใจมากมายนะครับ แต่ผมขอบอกตรงๆครับว่ามันไม่ work ครับ เพราะมันทำให้ตัวหนังเนี่ยต้องหมดเวลาไปอย่างมหาศาล เพื่อจะปูรายละเอียดของตัวละคร รวมไปถึงบทบาทของพวกเขาที่มีต่อเส้นเรื่องที่หนังเนี่ยวางเอาไว้ครับ จนมันกลายเป็นความยุ่งเหยิง ที่แม้ว่ามันจะไม่ได้ยากเกินเข้าใจนะครับ แต่กว่าที่เรื่องราวนั้นจะมาขมวดชนกันเนี่ย มันก็ล่วงเลยเข้าสู่ช่วงองก์สุดท้ายของเรื่องไปแล้วครับ ซึ่งเมื่อชนกันแล้วเนี่ย มันก็ไม่ได้สร้างความเซอร์ไพรส์หรือว่าสร้างความแปลกใหม่อะไรได้มากมายนักครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อพิจารณาจากเส้นเรื่องหลักที่ว่าด้วยความสัมพันธ์ของแม่ลูก ซึ่งถูกบดบังเวลารวมไปถึงพัฒนาการของตัวละครไป เนื่องจากต้องแบ่งสรรปันส่วนเวลาให้กับเส้นเรื่องอื่นๆ ที่ว่ากันตามตรงแล้วมันก็ไม่ได้จำเป็นต่อเรื่องราวสักเท่าไหร่ครับ ส่วนที่สนุกที่สุดของภาพยนตร์ก็คงจะหนีไม่พ้น การได้นั่งยลโฉมจินตนาการของทิมเบอร์ตันครับ โดยเฉพาะความแฟนตาซีของโลกหลังความตาย ที่มีทั้งศูนย์ลงทะเบียนคนตาย สำนักงานตรวจคนเข้าเมือง หนอนทะเลทราย หรือกระทั่งรถไฟใต้ดินที่เหล่าวิญญาณเนี่ยใช้เดินทางไปยังที่ชอบที่ชอบครับ ซึ่งงานสร้างของตัวหนังนั้นเต็มเปี่ยมไปด้วยกลิ่นอายของหนังเกรด บี ทั้งการใช้เอฟเฟกต์ทำมือ รวมไปถึงการแต่งหน้าอันชวนสยองขวัญ การใช้เทคนิค stop motion การใช้หุ่นเชิด หรือกระทั่งการใช้เทคนิคพิเศษ ที่ถูกออกแบบมาให้ดูเหนือจริงมากกว่าจะดูสมจริงครับ ซึ่งจินตนาการอันเหนือจริงของทิมเบอร์ตันนั้น ก็มักจะสะท้อนนัยยะอะไรบางอย่างออกมาเสมอครับ ซึ่งโดยมากแล้วเนี่ยก็มักจะเป็นการหยิบเอาความจริงมาตีความให้มันใหญ่โตกว่าที่ตาเราเห็นครับ ชัดเจนที่สุดก็คือ ภาพของโทรศัพท์มือถือ ที่ดูดเอาตัวตนของผู้ใช้เนี่ยไปแสดงผลเป็นภาพถ่ายเป็นต้นครับ นอกจากนี้จินตนาการในฉากต่างๆของเขายังสามารถตีความได้อย่างแตกต่างหลากหลายมากๆครับ ทั้งมุมมองที่คิดว่าการแต่งงานนั้นคือฝันร้าย และการมีลูกนั้นคือปีศาจที่ยากจะรับมือได้ หรือมุมมองต่อความรักครั้งแรกอันแสนเจ็บปวด เนื่องจากมันตั้งอยู่บนคำโกหก การหลอกลวง และการขูดรีดผลประโยชน์ ขณะที่ความตายเองเนี่ย มันก็อาจจะเป็นช่องโหว่ที่ใครสักคนเนี่ยใช้ทำมาหากิน ด้วยการใช้ความโศกเศร้า มาสร้างเป็นรายได้ให้กับตัวเองในคราบของงานศิลปะครับ และสุดท้ายก็คือมุมมองที่ทิมเบอร์ตันนั้น มีต่อโลกหลังความตายครับ โลกหลังความตายในภาพยนตร์นั้นเต็มไปด้วยความสนุกสนาน อีกทั้งการเดินทางไปสู่ดินแดนแห่งใหม่ ไม่ว่าจะเป็นนรกหรือสวรรค์ก็ตามนะครับ มันคือพื้นที่แห่งความบันเทิงเริงรมย์ เสียงดนตรี และการเต้นรำอย่างลืมวันลืมคืน หากแต่เมื่อคนเป็นย่างกรายเข้าไปในดินแดนแห่งนี้ มันกลับกลายเป็นความแปลกแยก และต่างก็ต้องการจะถอนตัวออกมาจากความสนุกดังกล่าวทั้งสิ้นครับ ในมุมหนึ่งมันก็อาจจะกล่าวได้เหมือนกันครับว่า ทิมเบอร์ตันนั้นเป็นผู้กำกับภาพยนตร์ที่มีจินตนาการไม่เหมือนใคร และผู้ที่ไม่ได้เข้าใจหรือเห็นภาพเดียวกันกับเขาเนี่ยก็มักจะคิดว่าเขาไม่ปกติ จนทำให้เขาเนี่ยครองสถานะเป็นคนนอกของสังคม ซึ่งเป็นจุดที่เขาเชื่อมโยงกับตัวละครอย่างลิเดีย ที่สามารถมองเห็นวิญญาณได้ โดยที่คนอื่นเนี่ยไม่สามารถมองเห็นได้นั่นเองครับ ทีมนักแสดงของ Beetlejuice Beetlejuice คืออีกหนึ่งเสน่ห์สำคัญของภาพยนตร์ครับ โดดเด่นที่สุดคงต้องยกให้กับ michael keaton ซึ่งเต็มเปี่ยมไปด้วยพลังงาน และการแสดงที่เล่นใหญ่จนล้นครับ แต่มันเป็นความใหญ่โตที่เข้ากับเรื่องราว และก็ช่วยเติมเต็มความโกลาหลให้กับสถานการณ์ได้เป็นอย่างดีครับ ขณะที่ winona ryder ก็ยังคงโดดเด่นและก็มีเสน่ห์เหมือนเช่นทุกครั้ง เธอสามารถสร้างสมดุลระหว่างความแปลกแยก และการพยายามจะสานความสัมพันธ์ เพื่อการเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตของลูกสาวได้อย่างน่าสนใจครับ ขณะที่ jenna ortega เป็นตัวละครที่ต้องรับภาระด้านดราม่ามากที่สุดของเรื่องนะครับ ซึ่งเธอก็สามารถทำได้ดีตามมาตรฐาน แต่ส่วนที่น่าชื่นชมกว่าก็คือ การลอกลายบุคลิกที่ winona ryder เนี่ยได้สร้างเอาไว้ตั้งแต่ภาพยนตร์ภาคแรกครับ แต่ในขณะเดียวกันเธอก็สามารถสร้างองค์ประกอบใหม่ๆ เพื่อจะแยกทั้งสองตัวละครออกจากกันได้อย่างชัดเจนครับ คนสุดท้ายที่ผมอยากจะพูดถึงก็คือวิลเลมเดโฟที่สามารถขโมยซีนได้ทุกครั้ง กับการแสดงอันเพี้ยนและก็บ้าบอคอแตกของเขาครับ สุดท้ายนี้ภาพยนตร์เรื่อง Beetlejuice Beetlejuice คือภาพยนตร์ภาคต่อที่ยึดโยงโดยตรงกับผลงานต้นฉบับครับ โดยแม้ว่าจะมีเส้นเรื่องที่ยุ่งเหยิง แต่ทุกอย่างก็ไม่ได้ถูกเล่าออกมาด้วยความซับซ้อนจนเกินไปนะครับ อย่างไรก็ตามแม้จะพูดได้เต็มปากครับว่า จินตนาการของทิม เบอร์ตันนั้น ยังคงน่าทึ่งและก็ร่วมสมัยอยู่เสมอ แต่การจะบอกว่า Beetlejuice Beetlejuice เป็นผลงานที่น่าประทับใจแบบไม่รู้ลืมนั้น ผมคงจะพูดแบบนั้นไม่ได้ครับ แน่นอนครับว่ามันเป็นหนังที่สามารถสร้างความเพลิดเพลินได้ตั้งแต่ต้นจนจบ แต่พอจบแล้วมันก็จบกันครับ ไม่ได้เหลืออะไรให้ตกตะกอนหรือว่าต่อยอดแต่อย่างใดครับ ประเด็นตกผลึกจากภาพยนตร์เรื่อง Beetlejuice Beetlejuice ที่ผมจะชวนผู้ฟังทุกท่านมาคุยกันในวันนี้ก็คือ ความเข้าใจคือจุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์ที่ดี แม้ตัวหนังจะมีการพูดถึงโลกหลังความตาย พร้อมกับเปิดทางให้ผู้ชมตีความได้อย่างหลากหลายนะครับ แต่อีกหนึ่งประเด็นที่ชัดเจนไม่แพ้กันก็คือ เรื่องราวของความสัมพันธ์ครับ ทุกตัวละครทั้งจากโลกของคนเป็นและก็โลกหลังความตาย ต่างก็มีความสัมพันธ์ที่ล้มเหลวหรือว่าแตกสลายด้วยกันทั้งสิ้นครับ เริ่มต้นจากตัวละครอย่างลิเดีย ซึ่งเสียสามีคนแรกไปอย่างไม่มีวันกลับ การบำบัดความเศร้าของเธอ ได้พาให้ลิเดียมาเจอกับรอลี่ ซึ่งได้กลายเป็นรักครั้งใหม่ ที่หวังจะปอกลอกเอาผลประโยชน์จากเธอเป็นสำคัญครับ ขณะที่บีเทิลจูสก็ยังไม่อาจจะลืมความรักที่เขาเนี่ยมีต่อลิเดีย และยังคงหวังจะแต่งงานกับเธออยู่เหมือนเดิมครับ แต่เขากลับถูกอดีตภรรยาอย่างเดโลเรส มาตามหลอกหลอนเพื่อจะหวังกลืนกินวิญญาณของเขา เช่นเดียวกันกับตัวละครอย่างแอสทริดเด็กสาวที่กำลังก้าวสู่วัยรุ่น และก็ได้เจอกับความรักเป็นครั้งแรกนะครับ แต่ความสัมพันธ์ครั้งนี้ก็ไม่ได้ดำเนินไปอย่างราบรื่นมากนัก หรือแม้กระทั่งตัวละครอย่างดีเลีย ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวในภาพยนตร์ภาคนี้ การสูญเสียสามีของเธอเนี่ยทำให้ดีเลียกลายเป็นศิลปินที่ตัดสินใจอะไรด้วยตัวเองไม่ได้ เคว้งคว้าง และก็ไร้ที่ยึดเกาะอย่างสิ้นเชิงครับ นอกจากความสัมพันธ์แบบคนรักแล้วนะครับ ภาพยนตร์ยังได้มีการพุ่งโฟกัสไปที่ความสัมพันธ์ระหว่างแม่ลูกของแอสทริดและก็ลิเดียอีกด้วยครับ โดยลิเดียนั้นถูกสถานการณ์และก็กาลเวลาเนี่ยพัดพาเธอไปสู่สิ่งที่เธอไม่ได้อยากจะเป็นมากนัก ซึ่งก็คือการเป็นร่างทรงสื่อวิญญาณ ที่ทำมาหากินในคราบของพิธีกรรายการโทรทัศน์ ซึ่งมันขัดแย้งกับตัวตนในช่วงวัยรุ่นของเธออย่างสิ้นเชิงครับ แม้ว่าลิเดียจะสามารถมองเห็นผีได้จนเป็นเรื่องปกติ แต่วิญญาณตัวที่เธออยากจะเห็นมากที่สุด กลับเป็นคนที่เธอไม่สามารถจะมองเห็นได้ครับ ซึ่งวิญญาณดวงนั้นก็คือริชาร์ด อดีตสามีที่เสียชีวิตไปแล้วของเธอครับ ซึ่งริชาร์ดนั้นเป็นพ่อของแอสทริด การใช้ชีวิตโดยที่ไม่มีพ่อ และก็มีแม่เป็นคนเห็นผี ทำให้แอสทริดถูกผลักให้กลายเป็นคนที่แปลกประหลาดในหมู่เพื่อน ด้วยความสนิทชิดเชื้อระหว่างเธอกับพ่อ ทำให้แอสทริดนั้นโทษลิเดียจากการที่ริชาร์ดเนี่ยต้องเสียชีวิตไปครับ เมื่อผสมรวมกับการที่ลิเดียเนี่ยไม่สามารถมองเห็นริชาร์ดได้ แอสทริดจึงไม่เชื่อว่าแม่ของเธอเนี่ยสามารถมองเห็นผีได้ครับ และเชื่อว่ารายการโทรทัศน์ของแม่นั้นเป็นเพียงเรื่องโกหกหลอกลวงครับ ความสัมพันธ์ระหว่างลิเดียและก็แอสทริดเนี่ยมันเริ่มห่างเหินกันมากขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งมันจะไม่ได้รับการแก้ไขเลยนะครับ หากพวกเธอทั้งคู่เนี่ยไม่ได้พบเจอกับบททดสอบในภาพยนตร์ครับ ซึ่งบททดสอบดังกล่าวเนี่ยมันทำให้พวกเธอเข้าใจกันได้อย่างถ่องแท้ ผ่านการตกอยู่ในสถานะเดียวกันกับอีกฝ่ายโดยสมบูรณ์ครับ โดยแอสทริดนั้นถูกสถานการณ์อันวายป่วง พาให้เธอเข้าสู่โลกหลังความตาย ในขณะเดียวกันเธอก็ได้เข้าใจถึงความเจ็บปวดที่มันเกิดขึ้นจากความสัมพันธ์อันล้มเหลวครับ ซึ่งเป็นสองสิ่งที่ทำให้แอสทริดนั้นผิดใจและก็ไม่ลงรอยกับแม่ของตัวเองมาโดยตลอด ในขณะที่ลิเดียเองเนี่ยก็เป็นคนที่ใช้เวลาในการทำความเข้าใจ และก็แก้ปัญหาให้กับเหล่าวิญญาณในรายการทีวี มากกว่าที่จะรับฟังลูกสาวแท้ๆของตัวเธอเองครับ ซึ่งเธอก็ได้เจอกับบททดสอบครั้งสำคัญไม่แพ้กัน เมื่อลูกสาวเพียงคนเดียวของเธอเนี่ยถูกผลักเข้าสู่โลกของวิญญาณ และก็อาจจะไม่มีโอกาสได้กลับออกมาอีกเลยครับ เธอจึงตระหนักได้ถึงคุณค่าและความสวยงามของการมีชีวิต ซึ่งก็คือการได้ใกล้ชิด และการแบ่งปันช่วงเวลาดีๆร่วมกันในฐานะมนุษย์นั่นเองครับ จึงกล่าวได้อย่างชัดเจนนะครับว่าการผจญภัยข้ามโลกของทั้งสองตัวละครทำให้พวกเธอเนี่ยเห็นคุณค่าของกันและกันมากขึ้นครับ และบางครั้งโลกใบนี้ก็มักจะโหดร้าย พร้อมกับบังคับให้เราเป็นในสิ่งที่เราไม่อยากจะเป็นอยู่เสมอครับ ในโมเมนต์แห่งความเศร้าหมองเหล่านั้น สิ่งที่มนุษย์ทุกคนต้องการมากที่สุดก็คงจะหนีไม่พ้นความเข้าใจครับ สุดท้ายนี้คำกล่าวที่ว่าเอาใจเขามาใส่ใจเรา มันคงจะเหมาะกับสถานการณ์ของเรื่องนี้มากที่สุดนะครับ และตัวหนังก็แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนครับว่า ความเข้าใจกันนั้นเป็นส่วนสำคัญต่อความสัมพันธ์อย่างปฏิเสธไม่ได้ ฝากไว้ให้คิดกันนะครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของ Filmment รีวิวในวันนี้นะครับ ก่อนจากกันไปครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ Filmment เอาไว้ในทุกช่องทางที่ปรากฏอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ และหากใครที่ต้องการจะเข้ามาพูดคุยกับ Filmment นะครับ ทุกท่านสามารถเข้ามาพูดคุยกันได้ในกลุ่ม Open Chat ทาง ไลน์ ครับ ทุกท่านสามารถ search คำว่า Filmment แล้วกดจอยกันเข้ามาได้เลยนะครับ และหากใครต้องการจะสนับสนุน Filmment นะครับ ทุกท่านสามารถกดปุ่ม Super Thanks บน YouTube รวมถึงกดสมัครสมาชิกได้ด้วยเช่นกันครับ ใน อี พี หน้า Filmment จะนำเสนอคอนเทนต์อะไรนั้นต้องขอให้ติดตามกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ Filmment ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ